สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆวัน
คลิปนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะเด็ก
ใช่ค่ะมาพบกันเช่นเคยนะคะ คุณครูสุและคุณครู
ๆ จุ๊บค่ะ
ค่ะในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาทำ ไอศครีมกันค่ะ
ทำอะไรนะคะ
ไอศครีมนะคะ
นี่แน่ไอศครีมที่เราจะทำเราทำจากอะไรคะครูสุ
นมโรงเรียนค่ะ
นมโรงเรียนเป็นกิจกรรมอะไรนะคะ
เสริมประสบการณ์นะคะ
เสริมประสบการณ์ให้กับเด็กๆนะคะ และเด็กๆรู้ไหมคะทำไมคุณครูจุ๊บกับคุณครูสุถึงอยากจะมาทำไอศครีมจากนมโรงเรียน เพราะเนื่องจากว่าเด็กๆนะคะ บางคนได้รับนมโรงเรียนกลับบ้านแล้ว อาจจะ
ใช่ค่ะ
ไม่อยากดื่มและนมอยากจะเปลี่ยนรสชาติบ้างอยากเปลี่ยนแบบหาอะไรแปลกๆนะคะ ครูจุ๊บก็เลยคิดว่าการทำไอศครีมใช่ไหมคะครูสุ
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะสำหรับเด็กๆ
เป็น
แล้วก็เด็กๆสามารถทำได้ด้วยตัวเองด้วยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะมาทำไอศครีมจากนมโรงเรียนนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะ จะมี1ค่ะ นมโรงเรียนค่ะ
นี่ค่ะเด็กๆ
2นะคะ ขาดไม่ได้เลย เป็นช่องทำไอศครีมนะคะ หรือว่าเป็นพิมพ์ของไอศครีมนะคะ ที่เราจะทำนะคะ3นะคะ ก็จะมีรสชาติต่างๆ ที่เราจะเอามาใส่อย่างเช่น วันนี้ครูจุ๊บเตรียมปีโป้มานะคะ เป็นเยลลี่ปีโป้หรือว่าจะเป็นปีโป้ถุงนะคะปีโป้ที่เป็นถุงนี่นะคะ แล้วก็จะมีโอริโอค่ะโอริโอนะคะโอริโก แล้วก็ครูจุ๊บชอบรสโอวัลตินมีโอวัลตินด้วย
มีโอวัลตินนะคะ
ถ้าเด็กบางคนไม่ชอบโอวัลตินก็อาจจะใช้เป็นไมโลก็ได้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ มีอีกนะคะ ใครชอบกินนมเย็นหวานเย็นนะคะ ก็จะมี เฮบูบอยค่ะ แล้วก็อันดับต่อไปนะคะ ถ้าเด็กคนไหนชอบหวานนะคะ นมโรงเรียนเราจะเป็นนมโรงเรียนรสจืดนะคะ เราสามารถเติมนมคาร์เนชั่น หรือว่าจะเป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ ที่เด็กๆหาได้จากในครัวนะคะ อันดับต่อไปก็จะเป็นแก้วนะคะ แก้วนี้คุณครูจุ๊บเอามาผสมค่ะ ส่วนผสมระหว่างนมกับ ส่วนผสมต่างๆนะคะ ทีนี้เด็กๆอยากทำกันแล้วหรือยังคะ อยากทำแล้วยังคะครูสุ
อยากทำแล้วค่ะ
ทีนี้ขั้นตอนแรกเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราใช้นมโรงเรียนค่ะ เราเอานมโรงเรียนมาค่ะ ตัดเลยค่ะคุณครูสุ
เริ่มตัดแล้วนะคะ
เวลาเด็กๆจะตัดนมโรงเรียนนะคะ เพราะเราต้องใช้กรรไกรนะคะ กรรไกรมันจะคมนะคะ เวลาเด็กๆทำต้องระมัดระวัง ถ้าเด็กๆทำด้วยตัวเองไม่ได้ก็ควรบอกคุณพ่อคุณแม่ให้ช่วยตัดให้นะคะ หรือเวลาที่เด็กๆทำก็ให้คุณพ่อคุณแม่ดูอยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วก็เทนมโรงเรียนลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะครูสุเพราะพิมพ์เราเล็กนะคะ ลงไปอีกค่ะ ลงไปอีกค่ะ เห็นไหมคะ นมของเราเป็นสีอะไรคะครูสุ
สีขาวนะคะเด็กๆ
สีขาวค่ะอ๋อได้แล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ ทีนี้ครูสุจะใส่รสอะไรคะ
โอริโอค่ะ
ครูสุจะใช้โอริโอนะคะโอริโอนี้นะคะมันยังเป็นก้อนกลมๆอยู่เลย ครูจุ๊บยังไม่แกะออกจากถุงนะคะครูจุ๊บใช้วิธีการบีบค่ะให้เด็กๆบีบนะคะ เวลาเด็กๆบีบนะคะกล้ามเนื้อมือของเด็กๆก็จะแข็งแรงไปด้วยนะคะฝึกกล้ามเนื้อมือไปได้ด้วยนะคะเห็นไหมคะเราได้หลายๆอย่างเลยนะคะทีนี้เราก็บีบให้มันละเอียดนะคะจากนั้นก็ใช้กรรไกรค่ะครูสุใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ
ตัดนะคะ
ตัดแล้วนะคะ ทีนี้ก็ตัดจากนั้นนะคะเมื่อเราบีบโอริโอละเอียดแล้วนะคะหรือว่าเอาที่เด็กชอบบางคนไม่เอาละเอียดมากให้เป็นชิ้นเวลาทานแล้วมันจะได้มีรสชาติกรุบๆกรอบๆนะคะใส่ลงไปเลยค่ะคุณสุใส่เยอะๆเลยค่ะคุณจุ๊บชอบทานเยอะๆเลย โอริโอนะคะ
อ่าค่ะ
ใส่ลงไปจากนั้นก็คนค่ะคนคนคนให้เข้ากันขออนุญาตเติมนมคาร์เนชั่นลงไปหน่อยค่ะคุณสุ เติมลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะเดี๋ยวอ้วน บีบลงไปเลยค่ะเสร็จโอเคขอบคุณค่ะทีนี้ครูสุก็คนต่อไปนะคะคนต่อไปเลยค่ะให้ส่วนผสมมันเข้ากัน เด็กๆดูสิคะเปลี่ยนแล้วยังคะเปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะน่าทานไหมคะเด็กๆไหนครูสุ ยกให้เด็กๆดูหน่อย นี่นะคะเสร็จแล้วจากนั้นเอาไปเทลงในพิมพ์เลยค่ะครูสุคะ นี่เห็นไหมพิมพ์ของเราก็จะมีด้วยกัน4ช่องนะคะ
อืม
เอาเทลงไปเลยค่ะ อย่า เวลาเราใส่ลงไปนะคะอย่าให้มันเต็มจนเกินไปนะคะ ถ้ามันเต็มเกินไปมันจะทำให้ น้ำเวลามันแข็งตัวมันจะล้นออกมาจากพิมพ์ได้นะคะเดี๋ยวจะทำให้มันสวยงาม ทีนี้เราก็เอาเนื้อลงไปเลยค่ะคุณสุคะ ใส่โอริโอลงไปด้วยค่ะแต่งลงไปเลย
เต็มแล้ว
ได้แล้วค่ะทีนี้นะคะมารสต่อไปเลยค่ะคุณสุรสอะไรต่อคะปิดฝาลงไว้ก่อนค่ะ
ฝานะคะ
รสอะไรต่อไปเอ่ยต่อไปค่ะเริ่มรสชาติที่2กันเลยนะคะเด็กๆรสชาติที่2นี้เราจะทำรสชาติของ
ไม่ไหวแล้วนะ
ฮาร์บอยสี
แดงค่ะเด็ก
แดงหรือว่าภาษาอังกฤษว่า red นะคะเดี๋ยวเราจะดูว่าจะเป็นสีแดงว่าเป็นสีชมพูนะคะ ทีนี้ครูสุจะเติมเฮบอยลงไปเลยนะคะเด็กๆมาดูกันเลยค่ะจะเป็นสีอะไรนะหนึ่งช้อนสีชมพูเปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนสีแล้ว
ๆอีกนิดนึงนะ
นม โรงเรียนเปลี่ยนสีแล้วไหนลองคนให้เข้ากันสิคะครูสุ นี่ ตกลงนะคะได้ออกมาเป็นสีชมพูนะคะเด็กๆครูจุ๊บว่าเป็นสีแดงของเฮบอย เด็กๆต้องคนให้มันเข้ากันนะคะลูก เมื่อเข้ากันดีแล้วก็เทลงในพิมพ์ต่อเลยค่ะครูสุคะใส่ลงไปในพิมพ์ต่อได้2สีแล้วนะคะสีแรก นมโรงเรียนกับโอริโอนะคะอันที่2คือนมโรงเรียนกับเฮบอยค่ะ ต่อไปนะคะ ปิดฝาค่ะ ทีนี้เรามาดูรสชาติที่3ครูจุ๊บอยากได้ปีโป้ค่ะครูสุ
ได้ค่ะ
ทีนี้เราต้องมาตัดก่อนเลยค่ะ ตัดก่อนเลยปีโป้ค่ะปีโป้ปีโป้ปีโป้
เราก็ใช้นมโรงเรียนเหมือนเดิมนะคะเด็กๆ
เวลาตัดอย่าลืมนะคะคุณครูบอกแล้วให้ระมัดระวังนะคะ ถ้าเด็กๆตัดไม่ได้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ทีนี้ครูจุ๊บจะใช้เยลลี่นะคะครูสุจะเอาเยลลี่ค่ะไม่เอาเนื้อปีโป้ เยลลี่ปีโป้อีกสีหนึ่งค่ะเยลลี่ปีโป้อีกสีหนึ่งค่ะนู่นไงคะครูจุ๊บว่าอันนั้นเป็นปีโป้ถ้วยค่ะนี่มันเป็นเยลลี่ปีโป้และมันก็จะเป็นรูปร่างของปีโป้สวยงามเลยนะคะ
นี่นะคะ นี่
นี่นะคะจะเป็นสีสีเลยเห็นไหมคะมีหลายสีเลยมีทั้งสีส้ม ได้จาก
นี่ค่ะเด็กๆ
อะไร สีเขียวสีม่วงสีแดงนะคะน่าทานมากเลยครูสุขาใส่ลงไปเลยค่ะครูจุ๊บหิวแล้ว น่าทานมาก ครูสุจะเติมนมด้วยไหมคะ
เติมเลย
ใส่นมข้นหวานไหมคะ
ใส่
เอาใส่ค่ะครูสุใส่นมข้นหวานด้วยนะคะ ใส่นมข้นหวานให้ครูจุ๊บด้วยครูจุ๊บอยากกินแล้ว โอ้ยน่าทานมากเลย ทีนี้คนให้เข้ากันค่ะครูสุยกแก้วหน่อยค่ะเด็กๆเห็นไหมคะสีสันมันอยู่ในแก้วเลยวิ่งไปวิ่งมานะคะหลายสีเลยน่าทานมาก ถ้าเด็กๆไม่มีเยลลี่ปีโป้ก็เด็กๆสามารถเอาปีโป้ที่เป็นแบบถ้วยนี้ได้นะคะมันก็จะมีสีสันต่างๆแต่ก่อนที่เด็กๆจะเอามาทำเด็กๆก็ต้องทำให้เป็นเนื้อให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วมาใส่ค่ะจากนั้นเทลงในพิมพ์เลยค่ะ ตักเนื้อเลยพอแล้ว ตักเนื้อใส่ลงไปเลยค่ะเดี๋ยวมันจะขึ้นมาอีกนี่ไง สีสันสวยงาม โอเคค่ะปิดฝาเลยค่ะคุณสุ ต่อไปนะคะรสชาติที่4จะเป็น โอวัลตินค่ะรสที่4นี้โอวัลตินเด็กๆคนไหนชอบทานโอวัลตินบ้างคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะโอวัลตินได้เป็นสีอะไร โอวัลตินค่ะ อันที่4แล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะรสชาติแรกนมกับโอริโอนะคะรสชาติที่2นมกับเฮลบอยรสชาติที่3นมกับเยลลี่ปีโป้และรสชาติที่4นะคะเป็นโอวัลตินนะคะใครชอบทานโอวัลตินบ้าง เห็นไหมคะสีน่าทานเลย คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นบีบนมข้นหวานลงไปเล็กน้อยนะคะเพื่อเพิ่มความหวานให้กับไอศครีมของเรานิดหน่อย นี่เลยค่ะ
เราเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ
น่าทานเลย ถ้าเด็กๆไม่ชอบรสชาติตามที่คุณครูเด็กๆชอบรสชาติอะไรเด็กๆก็สามารถดัดแปลงได้เลยนะคะ ทีนี้เสร็จไปแล้วนะคะ ทั้งสี่รสชาติ แต่เอ๊ะมันจะเป็นไอติมแล้วหรือยังคะครูสุ
ยังค่ะ
แล้วเราต้องทำยังไงต่อคะ
เราต้องนำไปแช่ในช่องฟรีซไว้นะคะ
ถ้าเด็กๆคนไหนมีตู้เย็นที่สามารถแยกออกเป็น2ช่องได้คือช่องฟรีซด้านบนนะคะ เด็กๆก็เอา พิมพ์ของไอศครีมที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เอาไปใส่ในช่องฟรีซนะคะรอให้แข็งตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพสำเร็จกันนะคะ ว่าเราจะได้ไอติมแบบไหนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เมื่อเราไปแช่ในห้องช่องแข็งในตู้เย็นเสร็จแล้วนะคะ แล้วได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา เอาออกกันเลยค่ะ ว่าเราจะได้เป็นไอติมแท่งไหมนะคะ เดี๋ยวครูจุ๊บจะให้เด็กๆไปดูครูสุในการถอดกันเลยค่ะ
ค่ะนะคะ
เอาไป
เมื่อไอติมแข็งแล้วนะคะ เราก็มาถอดกันเลยนะคะเด็กๆ
นี่ไง ใส่ลงไปเลยค่ะ เอาอีกรสนึงเลยค่ะ ถอดเลยค่ะครูสุ โอริโอกับนมเย็นนะคะ เราได้แล้ว2สีค่ะ มี อะไรอีกคะ โอวัลตินนะคะ นี่นะคะ เป็นไอติมที่เราทำมาแล้วสำเร็จนะคะครูจุ๊บได้รสโอริโอนะคะ ของครูสุเป็นรสอะไรคะ ของครูสุรส
โอวัลตินค่ะ
โอวัลตินกับอะไรนะคะ
เฮลบูบอยนะคะ
สีแดงเฮบูบอยนะคะ ทีนี้ครูสุลองชิมให้เด็กๆดูสิคะ เด็กๆคิดว่าอร่อยไหมนะคะ ถ้าเด็กๆคิดว่าอร่อย ก็ ไปลองทำกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คลิปนี้ก็ครูจุ๊บกับครูสุนะคะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆใช่ค่ะ
ว่าคุณครูจุ๊บกับครูสุจะมาทำอะไรใช่ไหมคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย นี่ไงไอติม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 